ไม่ขอยื้อ ชีวิตคู่ 30 ปีไม่มีความหมาย เปิดบ้านใหม่อรอนงค์ พาลูกถอยออกมา หย่าสามีนอกใจ จากกรณีข่าวประเด็นดราม่าในโลกออนไลน์สำหรับข่าวการเลิกลาของอรอนงค์ ปัญญาวงศ์อดีตนางสาวไทยคนที่ 30 ของประเทศไทย กับอดีตสามี ชินวุธ อาวกุล ซึ่งทั้งคู่ได้มีทายาทด้วยกัน2คนได้แก่ น้องอองตองและน้องอองรี เรื่องราวก่อนที่จะออกมาบอกว่าหย่านั้น จริงๆเราเริ่มรู้มาก่อนหน้านี้แล้ว ว่าสามีเรามีใจให้คนอื่นมาประมาณ2ปีแล้ว ซึ่งในตอนที่เราแต่งงานเราก็ได้บอกกับสังคมว่าเราแต่งงานกับผู้ชายคนนี้นะ ตั้งแต่คบหาดูใจกันมาก็ใช้เวลานานพอสมควร และการที่ได้รับรู้ว่าสามีเรานั้นเปลี่ยนไป มันมีสาเหตุมาจากอะไรบ้าง พอเราได้ทราบสาเหตุนั้นแล้ว เราก็ได้คุยกันในระยะเบื้องต้นแล้ว เริ่มสักประมาณ2ปีเศษๆมันมีเหตุการณ์ที่แปลกๆไป อย่างโทรศัพท์แปลกๆ กลับบ้านดึกๆ แล้วเวลาไปไหนมาไหนก็ไม่เหมือนเดิม พอระยะหลังๆเริ่มการเปลี่ยนแปลง เราก็ได้มีโอกาสได้มาคุยกัน ปรับจูน แต่สรุปว่าพอมันมีคนอื่นเข้ามา เราก็ไม่สามารถจูนกันได้อีก พร้อมกันนี้ อรอนงค์ก็ยังได้เล่าถึงเรื่องมือที่3ที่เข้ามาเป็นสาเหตุหลัก ก่อนหน้านั้นเราคุยกันแล้วว่าพี่ออนไม่ได้ผิดอะไร แต่ว่าเขามีคนอื่นเข้ามา เพราะฉะนั้นเมื่อคุยกันไม่มีใจให้กันแล้ว ปรับจูนกันไม่ได้ เราก็ควรจะแยกทางกันโดยดี โดยก่อนหน้านี้เราได้แยกกันอยู่2ปีแล้ว เราก็ยังรับผิดชอบความเป็นพ่อและแม่ ดูแลลูก หน้าที่ของการเป็นพ่อและแม่ไม่สามารถที่จะตัดขาดได้ แต่หน้าที่ของสามีภรรยาเมื่อมีคนใดคนหนึ่งเปลี่ยนไปแล้ว มันก็ต้องจบลง และเป็นที่ทราบกันดีว่าอรอนงค์นั้นได้หย่าขาดกับอดีตสามีด้วยสาเหตุของปัญหามือที่3ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นการจบที่ไม่สวยสักเท่าไหร่ ซึ่งทางด้านอรอนงค์นั้นก็ได้ใช้ชีวิตอยู่กับทายาทอย่างมีความสุข ถึงแม้ว่าอรอนงค์จะหย่าขาดกับอดีตสามี แต่ต้องบอกเลยว่านับวันนั้นดูเธอจะสวยวันสวยคืน อีกทั้งหน้าตายังดูผ่องใสมากๆอีกด้วย แถมการงานยังเข้ามาแบบเรื่อยๆ เรียกได้ว่าถึงแม้จะไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตครอบครัว แต่ทางด้านชีวิตการงานนั้นรุ่งสุดๆไปเลย ซึ่งก่อนหน้านี้ทางด้านอรอนงค์ได้เปิดร้านขายเสื้อผ้าสไตล์คนเหนือ โดยต้องบอกเลยว่าอรอนงค์นั้นหนักเอาเบาสู้ หอบเสื้อผ้าไปเปิดท้ายขายตามตลาด หากใครสนใจติดต่อได้ที่อินสตาแกรมของเจ้าตัวได้เลยค่ะ ล่าสุดทางด้านอรอนงค์ได้ออกมาเปิดใจหลังมักจะโดนกระแสดูถูกว่า จนต้องมาเปิดท้ายขายของ โดยทางด้านอรอนงค์ได้บอกว่าเราก็ไม่คิดอะไร เพราะส่วนมากเขาก็บอกว่าดีจังเลย ถ้ามาขายเขาก็จะได้เจอกับเราบ่อยๆ พูดได้เลยว่าจะมีกินมีใช้ไปตลอดไม่มีวันอดอย่างแน่นอน ใครที่สนใจอยากซื้อเสื้อผ้าของคุณออน สามารถติดต่อใน IG ได้ค่ะ